สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องโครงการคนละครึ่งค่ะ เป็นโครงการล่าสุดจากทางรัฐบาลที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของโครงการกันเลยค่ะ โดยรายละเอียดของโครงการก็คือ เป็นโครงการเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อย เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก และฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวมด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่เขาเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนได้ค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับร้านค้านะ ส่วนประชาชนจะสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ อดใจรอนะคะ วันที่ สิบหก หกโมงเช้าเมื่อไหร่ก็เจอกัน <laughs> ให้ใช้ความเร็วเป็นที่ตั้งค่ะ และที่สำคัญเมื่อลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ก็ใช้สิทธิ์ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชนกันก่อนค่ะ เราศึกษาเงื่อนไขก่อนได้เปรียบนะคะ เงื่อนไขเขาบอกเอาไว้ว่ารัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือเราจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังนี่แหละค่ะ ต่อมาค่ะ จำกัดสิทธิ์ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จำกัดสิทธิ์ไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่เกิน สามพัน บาทตลอดโครงการ หลายคนจะใช้คำพูดว่ารัฐบาลแจกเงิน สามพัน ก็ว่าได้นะคะ แต่ว่าตลอดโครงการนะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ ตลอดโครงการไม่ใช่แค่ใช้วันเดียวนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ดีกว่าไม่แจกเนาะ <laughs> ได้ดีกว่าไม่ได้นะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะ มาดูค่ะว่า เอ่อ เงื่อนไขข้อไหนอีกบ้างที่น่าสนใจ เขาบอกว่าไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน อ่า เขาให้ใช้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมคะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเขาก็ระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์ เขาคือเขาจะทบให้นั่นเอง และก็คำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้น ข้อนี้สำคัญมากนะคะ อย่าลืมนะ ต้องเช็คให้ดีๆว่ามีร้านค้าไหนที่เข้าร่วมโครงการบ้าง ต่อมาค่ะ สิทธิ์จะใช้ได้ระหว่างเวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ ไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้ หมายความว่าใช้สิทธิ์ได้เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้นนะคะ หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่ม ง่ายๆ ต่อมาค่ะ ตัดสิทธิ์หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วัน คุ้นๆไหมคะ เหมือนชิมช้อปใช้เลย คือเขากระตุ้นให้เราได้ใช้จ่าย หลังจากที่เราลงทะเบียนได้ได้สิทธิ์เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย เราจะต้องทำการใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันนั่นเองค่ะ โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ได้รับสิทธิ์ตลอดโครงการนะ ถ้าหากว่าไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สิบสี่ วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเราเองนะ ต่อมาค่ะ สำหรับเงื่อนไขของการของประชาชนนะ เขาให้ประชาชนเริ่มลงทะเบียนก็คือวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ เวลา หกโมงเช้าถึง ห้าทุ่มค่ะ นี่คือเวลาลงทะเบียน และก็เป็นเวลาเดียวกับการใช้คูปองหรือว่าใช้เงินด้วยนะคะ สำหรับเงื่อนไขสำหรับประชาชนค่ะ มีด้วยกัน สี่ ข้อ จำง่ายๆเลย ข้อแรกคือ มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย ข้อที่สอง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน ข้อที่สาม ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ข้อที่สี่ จำนวน สิบ ล้านคนหรือจนกว่าสิทธิ์จะเต็มนั่นเองค่ะ และฝ้ายแถมให้อีกข้อหนึ่งนะ ว่า เอ่อ สิทธิ์ที่จะใช้เนี่ยไม่จำกัดจังหวัดในการใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยแถมให้ข้อหนึ่งข้อที่ห้านะ <laughs> แน่นอนค่ะว่าผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถตรวจสอบมาตรการสนับสนุนเพิ่มเติมจากภาครัฐได้ที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี จี ขออภัย ซี จี ดี ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้ให้สำหรับผู้ที่ ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว แล้วอยากจะไปตรวจสอบโครงการอื่นๆเพิ่มเติมของภาครัฐนะคะ โอเคนะ เคลียร์ ต่อมาค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของ เงื่อนไข ของผู้เข้าร่วมโครงการสำหรับร้านค้านะคะ เงื่อนไขสำหรับร้านค้านะ อ่ะ ให้ดูตรงนี้ค่ะ ร้านค้าเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เริ่มกันวันแรกไปแล้วเรียบร้อย อ่า ก็ลงไปได้อย่างต่อเนื่องเลย ส่วนเงื่อนไขมีอยู่สามข้อง่ายๆค่ะ ข้อแรกบอกว่าเป็นกิจการประเภทร้านอาหารและเครื่องดื่ม หรือสินค้าทั่วไป ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยค่ะ สอง ไม่ได้จดทะเบียนในรูปแบบนิติบุคคลนะคะ และ สาม ไม่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้กระจายในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เฉพาะผู้ประกอบการรายย่อย นี่คือวัตถุประสงค์โครงการเขาก็ตามเงื่อนไขนี้ค่ะ ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปดูที่หน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม กันตอนนี้เลยค่ะ ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลย ฝ้ายเข้าไว้แล้วนะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็สามารถเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ไหนก็ได้ที่เราใช้งานอยู่ แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ คนละครึ่ง ดอท คอม นะคะ แบบนี้เลย พิมพ์ เบอร์ เว็บ ด้วยก็ได้จะได้ง่ายๆ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นั่นเองนะคะ ก็จะมาที่หน้านี้เป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ค่ะ ก็ตรงนี้เงื่อนไขเขาก็จะบอกเอาไว้ที่ฝ้ายแจ้งรายละเอียดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็กดเลื่อนลงไปด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ ก็จะมีข้อมูลแจ้งเอาไว้ อุ๊ย เดี๋ยวปากกาออกนิดนึงเนี่ยค่ะ ข้อมูลโครงการกดดูได้ ข้อมูลมือการลงทะเบียนนะคะ ของประชาชน คู่มือการลงทะเบียนของร้านค้า ส่วนร้านค้าและร้านอาหารนี้ยังไม่สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เพราะว่าน่าจะต้องรอให้ร้านค้าลงทะเบียนเข้ามาเยอะๆก่อน เขาถึงจะเปิดให้เราเข้าไปได้ ตอนนี้ก็จะเป็นสี จางๆเทาๆอยู่ไม่สามารถคลิกได้นั่นเองนะคะ อย่างอื่นคลิกได้หมดนะ อ่ะ สำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ก็อยู่ตรงนี้ พื้นที่สีเหลืองตรงนี้ค่ะ เราลองกดดูก็ได้นะคะ ตอนนี้ร้านค้าเปิดให้ลงทะเบียนได้ แต่ประชาชนยังลงไม่ได้ อ่ะ กดลงไปที่คลิกที่เครื่องหมายสามเหลี่ยมได้เลยค่ะ ฟึบ เห็นไหมคะ ขึ้นมาแล้ว สำหรับประชาชนยังไม่สามารถกดลงทะเบียนได้ ก็จะเป็นสีแดง เห็นไหมคะ พื้นที่สีแดง สำหรับร้านค้าเปิดลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก็จะเป็นพื้นที่สีน้ำเงิน อ่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ ศึกษาข้อมูลไว้ล่วงหน้าตามคลิปที่ฝ้ายนำมาแจ้งให้กับเพื่อนๆได้รับทราบนี่แหละ ง่ายที่สุดละ รวบรวมมาในทุกประเด็นเข้าใจว่าน่าจะครอบคลุมแล้วค่ะ แต่ถ้าใครยังมีประเด็นอะไรที่สงสัยก็สามารถเม้นถามคำถามใต้คลิปเอาไว้ได้เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องของวิธีลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะคะ บ๊ายบายค่ะ